สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games นะครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบการรีวิวไข่พิลิคุ กับ นี่ครับ ไข่ปีกดำนะครับ ดูซิว่าเราจะเป็นผู้โชคดีไหมครับ แต่ผมก็มีงบไม่มากนะครับ เอาเท่าที่มีนะครับ แค่แค่จะมารีวิวให้ดูครับว่า เรทแต่ละอย่างมันได้ขนาดไหน แค่ ลองดูก่อนครับ สิบเอ็ด ฟองนะครับ ครับดูครับ มาเลยครับ ดูนะครับว่าจะได้ไหม อ่า เราเปิด ดูเลยนะครับ ทีละฟองเลยนะครับ โอ้โห ดูสิครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้ปีกเลยนะครับ โอ้โห เกลือ เกลือทั้งนั้นครับ นี่ครับ สิ่งที่เราได้มานะครับ ของพวกนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ อันต่อไปพิลิคุนะครับ โอ้ คลิปนี้เกลือทั้งนั้นครับ อันนี้ กล่องซูมคอตูนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้ครับ ต้องไปดูข้อมูลก่อน ไหนลองเปิดดูกล่องนี้ครับ อ๋อ โอ้โห บอกเลยครับ เกลือหมดเลยครับ ไม่เป็นไร เราขออีกชุดหนึ่ง ขออีกสิบเอ็ด หมดเลยครับ มาครับ ลองดูอีกสิบเอ็ดฟองนะครับ ไหนก็จะมาเปิดแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้จริงๆครับ ไม่ได้จริงๆ ปีกนี่ก็ออกยากพอสมควรนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับชุด Shadow นะครับ ดูซิได้อะไรครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ก็ได้เกลือไปเต็มๆครับ หนึ่งพัน บาท มีแต่เกลือทั้งนั้นครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ เป็นคลิป อ่า รีวิวไข่นะครับ ว่าเกลือขนาดไหนครับ ขอบคุณมากครับ อาจจะไม่มี <laughs> อะไรตื่นเต้นครับ เพราะไม่มีของอะไรดีเลยครับ ครับ ไว้พบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ